MGC Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบห้า กลับมาอีกครั้งจัดงานยิ่งใหญ่ ภายใต้คอนเซปต์ The Ultimate Deals of the Year ที่มาพร้อมกับการเปิดตัว New บี เอ็ม ดับเบิลยู The ไอ เซเว่น eDrive ห้าสิบ M Sport ครั้งแรกในไทย พร้อมการแสดงยนตรกรรมทุกแบรนด์ในเครือ MGC Asia เก้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน บริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน หรือ MGC Asia ผู้นำธุรกิจไลฟ์สไตล์ Mobility ครบวงจร จัดงานใหญ่ประจำปี MGC Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบห้า ยกทัพยนตรกรรมในเครือแบรนด์ MGC Asia ครบทุกแบรนด์ อาทิ Rolls-Royce Aston Martin Maserati Mini บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู Motorrad Jeep Peugeot Harley Davidson Asimus Chris Craft Xpeng Zeekr Honda เป็นต้น ครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่ ชั้นของศูนย์การค้าสยามพารากอน รวมพื้นที่จัดงานกว่า สองพันห้าร้อย ตารางเมตร พร้อมกิจกรรมสำหรับครอบครัวให้ได้รับความเต็มอิ่มตลอดการจัดงานอาทิ คอนเสิร์ตจากศิลปินดังก้องสหรัฐ มายากลโชว์พิเศษ Illusion Magic Show และการแสดงอื่น ๆ อันน่าตื่นเต้นอีกมากมาย ไฮไลท์พิเศษสำหรับงานในปีนี้ นั่นก็คือ การเปิดตัวครั้งแรกในไทยกับ New บี เอ็ม ดับเบิลยู The ไอ เซเว่น eDrive ห้าสิบ M Sport ยนตรกรรมระดับ Flagship ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้กำลังแรงม้ากว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้า เอช พี และแรงบิดกว่า หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมความหรูหราในห้องโดยสารด้วยการตกแต่งด้วยหนังแท้ Fine Grain Merino Leather พร้อมฟังก์ชัน Exclusive Lounge มาพร้อมกับจอทัชสกรีน บี เอ็ม ดับเบิลยู Theater Screen ขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ความคมชัดระดับ แปด เค รวมถึง Panorama Glass Roof with Sky Lounge พร้อมราคาสุด Exclusive เฉพาะในงานนี้เพียง ยี่สิบ คันเท่านั้น ภายในงานได้จัดแสดงยนตรกรรมให้นักช็อปได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด พร้อมดีลในแบบ The Ultimate Deals of the Years ข้อเสนอพิเศษแห่งปีที่ยากจะปฏิเสธได้ อาทิ ดีลพิเศษสำหรับสมาชิกบัตร Card X เอส ซี บี กรุงศรี กรุงเทพ ยู โอ บี และ ที ที บี โดยใช้คะแนนแลกรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมรับคะแนนบัตรเครดิตเพิ่มกว่า สองหมื่นห้าพัน คะแนน ดีลพิเศษสำหรับนักช็อปที่จองและออกรถรุ่นที่กำหนด รับทันทีสยามกิฟต์การ์ดรวมมูลค่าสูงสุดกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สำหรับนักช็อป เมื่อจองและออกรถตามเงื่อนไข รับฟรีทันที e-คูปองขับฟรีภายในประเทศ หนึ่ง วัน กับแบรนด์รถเช่า Sixt ประเทศไทยจำนวนจำกัด และรับ e-คูปองเช่ารถ หรือรถลิมูซีน ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศรวมมูลค่ากว่า สี่พัน บาท พร้อมทั้งรับส่วนลดบริการเช่าเหมาลำเรือมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท จากแบรนด์ Chris Craft สำหรับสมาชิก เอ็ม จี ซี Mobilife รับความคุ้มค่าเพิ่มเติมอีกถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง รับฟรีทันที Mobilife Package มูลค่ารวมกว่า สามหมื่น บาท ต่อที่ สอง รับคะแนน เอ็ม จี ซี Point รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านคะแนน และต่อที่ สาม ร่วมทำเวิร์กช็อปสุด Exclusive สร้างสรรค์พวงกุญแจหนังสไตล์คุณมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับนักช็อปที่จองและออกรถทุกรุ่นภายในงาน รับส่วนลดจองบัตรโดยสารสายการบินจาก เอ็ม จี ซี Aviation มูลค่ารวมกว่า สามพัน บาท สำหรับการเดินทางในเส้นทางในประเทศและต่างประเทศ และ Howden Maxi Insurance Broker ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนายหน้าประกันภัย มอบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อประกันภัยรถยนต์ด้วยข้อเสนอราคาพิเศษ พร้อมทั้งผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน เตรียมพบกับงานแสดงยนตรกรรมสุดยิ่งใหญ่ พร้อมดีลสุดพิเศษประจำปีของแบรนด์ในเครือ เอ็ม จี ซี Asia กับงาน เอ็ม จี ซี Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบห้า เก้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน อย่าพลาด เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด สามารถติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานได้ที่เพจ Facebook เอ็ม จี ซี Asia หรือ Millennium Group Corporation Asia และเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม จี ซี ขีด เอเชีย ดอท คอม
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับ รวมถึงท่านแขกผู้มีเกียรติ แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะจาก ชาร์จ X นะครับ หรือ ที ที บี หรือจากสยามพิวัตรสยามพารากอนเองก็ตาม ในวันนี้เนี่ย เอ็ม จี ซี Asia นะฮะได้มีการจัดงานนะฮะชื่อ เอ็ม จี ซี Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบห้า หรือว่าเราเรียกงานว่า Ultimate Deal of the Year นะครับ ซึ่งทางกลุ่มนะฮะ ได้นำ ยนตรกรรมนะครับต่างๆในเครือนะครับมาเปิดตัวนะครับหลากหลายรุ่นนะครับ รวมกว่า สี่สิบ โมเดลนะครับในงานภายใต้แบรนด์ในเครือกว่า สิบเอ็ด แบรนด์นะครับ ในวันนี้เนี่ยทางบริษัทได้จัดนะครับกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับจาก partner ทางธุรกิจนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถรับเงื่อนไข cashback ได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงได้รับ credit point นะครับจากพันธมิตรทางธุรกิจ หรือจากสยามพารากอนเองก็ตามสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คะแนน นอกเหนือจากโปรแกรมจาก เอ็ม จี ซี Asia Mobilife และโอกาสครั้งนี้เองเนี่ยทาง Millennium Auto Group ได้นำยนตรกรรมนะครับ ที่ไม่เคยเปิดตัวมาก่อนนะครับ ก็คือ The บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น นะครับ e-drive ห้าสิบ M Sport นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสามารถรับสิทธิ์ในการจองราคาพิเศษในงานได้นะครับ ช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับ ซึ่งรถรุ่นดังกล่าวนะครับ จะมีเพียง ยี่สิบ คันเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่สามารถครอบครองได้นะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น X-Peng ไม่ว่าจะเป็น Zeekr ที่เพิ่งได้มีการเปิดตัวไปล่าสุดนะครับ ก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า มอเตอร์เดี่ยว ราคาเริ่มต้นที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทางกลุ่มนะครับได้เตรียมนะครับโปรแกรมส่งเสริมการขายนะครับจากพันธมิตรทางธุรกิจนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ศิลปินชั้นนำจากคุณก้องสหรัฐนะครับ ที่จะมาขับกล่อมเพลงให้เราฟัง รวมถึงโชว์มายากลจาก Illumination รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายที่จะเกิดขึ้นตลอด ห้า วันในงาน เอ็ม จี ซี Asia Mobility Expo สองพันยี่สิบห้า ที่สยามพารากอนในวันที่ เก้า ถึง สิบสาม ตุลาคมนี้ แล้วพบกันครับผม